สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันตุลากันค่ะคุณฤทธิ์ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสำลิดตุลาการครับผมมาแล้วครับวันนี้
โอเค
เปลี่ยนเวรครับ <laughs> เปลี่ยนผัดก็เปลี่ยนผัด
กุมพันเป็นไงไม่ค่อยสบายนะ
<laughs> ภูมิพันธ์ไม่ค่อยสบายภูริศก็เลยมานวดแทนครับวันนี้
โอเคค่ะมาเรามานวดกันเลย เครื่องปรุง เดี๋ยวจะถ่าย หมูก่อนนะคะวันนี้หมูกิโลครึ่งนะคะกิโลครึ่งเราก็จะใส่ ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำปลารวมกันเป็นทัพพีครึ่งนะคะแล้วก็ น้ำมันงา1ทัพพีครึ่งค่ะทัพพีครึ่งเหมือนกันน้ำตาลทราย1ทัพพีค่ะ แล้วก็จะเป็นของกระเทียม1ทัพพีค่ะมาดูกันเลยค่ะ เราก็เทใส่เลยค่ะปึ๊บ
สูตรภูมิพันธ์เหมือนเดิมครับพี่น้องเสียดายของครับผม เนื้อหมูเช็ด
ใช้วัสดุอุปกรณ์ให้คุ้มค่าให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยค่ะพี่น้อง ใช่ไหมคะคุณฤทธิ์ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะวันนี้คุณครูพันธ์ก็จะนำเพลง อักษรนำนะคะมาฝาก ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาแล้วก็มาฝาก FC ทุกท่านนะคะ ซึ่งเป็นเพลงที่คุณครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาเองนะคะแต่งขึ้นมาเองสำหรับ เป็นนวัตกรรมนำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านและเขียนคำที่มีอักษรนำได้ถูกต้องค่ะ
โอเคมาพี่น้องมาดู
เริ่มนวดเลยค่ะ
นวดหมูแดดเดียวสูตรภูมิพันธ์ตุลากันช่องภูมิพันธ์ตุลากันครับผม
EP ที่107 EP ที่107นะคะคุณฤทธิ์ขา
ครับผม
EP นี้เป็น EP ที่107ค่ะ กุมพันธ์ทำแคบหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแคบหมูก็เป็น EP ที่104ค่ะ เดี๋ยวคุณครูพันธ์จะอัปโหลดแล้วก็ให้กับ FC ได้ดูนะคะ วันนี้ ออกคู่กันนะคะทั้งหมูแดดเดียวแล้วก็ทั้งแคบหมูค่ะ ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องกุมพันตุลากันค่ะขอบคุณหลายๆเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ค่ะในช่องกุมพันตุลากันนะคะ การทำช่องของกุมพันตุลากันเนี่ยก็มีคอนเทนต์ มีคอนเซปต์ของช่องก็คือ จะนำเสนอเกี่ยวกับเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก้ไขได้ใน3 เดือนค่ะพี่น้อง แล้วก็ในเรื่องของสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าของคุณพ่อง่ามชมชื่นค่ะ แล้วก็จะมีหมูแดดเดียวการทำแคบหมู การทำอาหารการกินค่ะพี่น้องเป็นวิถี แบบพอเพียงค่ะนำเสนอให้กับ FC ได้ดูนะคะแล้วก็จะมีชีวิตน้องแมวน้อยๆ7 ตัวค่ะกุมพันเลี้ยงแมวไว้7 ตัวค่ะก็มี FC หลายท่านที่ชื่นชอบน้องแมวแล้วก็บอกกุมพันบอกว่ากุมพันคะ นำเสนอน้องแมวให้ดูทุกวันนะคะ ครูพันธ์จัดให้ตามคำขอค่ะเพราะว่า FC จะได้มีความสุขหลังจากที่ทำงานมาเหน็ดเหนื่อย นะก็มานั่งดูคลิป น้องแมวช่องครูพันธ์ค่ะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ การสอดแทรกนะคะสอดแทรกในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมค่ะ ในเรื่องของความ มีวินัยนะคะขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดออม แล้วก็ความวิริยะอุตสาหะความเพียรค่ะความอดทนค่ะ จะทำให้เราทำงานประสบความสำเร็จค่ะ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับ FC ค่ะช่องคมพันธ์ค่ะ FC ที่กำลังท้อแท้ สิ้นหวัง เหนื่อยก็ขอให้ลุกขึ้นมาสู้ค่ะ ไม่มีอะไรที่แก้ไขไม่ได้ไม่มีปัญหาใดที่แก้ไขไม่ได้นะคะเราต้องสู้ ใช้สติปัญญาใช้วิจารณญาณ คิดไตร่ตรองหาทางออกปัญหาทุกปัญหาแก้ไขได้ค่ะ สู้ๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไม่มีอะไรที่จะได้มาง่ายๆ ไม่มีความสำเร็จใดที่ไร้ความเพียรนะต้องมีความเพียรพยายามค่ะจึงจะทำให้เราทำงานประสบความสำเร็จ เหมือนครูพันตุลากันนะคะ ครูพันตุลากันได้เลื่อนวิทยาฐานะเป็น ครูเชี่ยวชาญนะคะเชิงประจักษ์ว13ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2559 จนถึง วันที่ 30 กันยายนพุทธศักราช 2567 วันที่ครูพันธ์เกษียณอายุราชการครูพันธ์เพิ่งเกษียณนะคะเมื่อ 30 กันยาที่ผ่านมานะครูพันธ์ก็ดำรงตำแหน่งครูเชี่ยวชาญว13 นะคะสาขาภาษาไทยเป็นเวลา 9 ปีเต็มค่ะก็ถือว่าเป็นพระคุณอย่างสูงเลยค่ะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณสำริดตุลากันนะคะ พี่ป้านะอาพี่สาวน้องสาวพี่เขยน้องเขยญาติพี่น้อง ที่ให้กำลังใจเป็นแรงผลักดันส่งเสริมสนับสนุนค่ะ แล้วก็ด้วยความเพียรความวิริยะอุตสาหะของครูพันธ์ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครู อุทิศทุ่มเทเสียสละมีจรรยาบรรณวิชาชีพครูนะคะสอนนักเรียนเต็มเวลาเต็มความสามารถ ก็จะส่งผลให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ค่ะแล้วก็บุญกุศลก็ส่งผลให้เรามีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการ แล้วสิ่งสำคัญที่จะขาดไม่ได้คือความเพียรค่ะความเพียรแล้วก็ความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาค่ะ ครูพันธ์หลังจากเกษียณอายุราชการนะคะก็ได้มาดูแลบิดามารดาได้มาอยู่บ้านของตนเองนะคะซึ่งครูพันธ์สร้างบ้าน ไว้8 ปีแล้วค่ะใช่ไหมคะครูฤทธิ์คะ
ใช่ครับ
สร้างบ้านอยู่ที่ชัยภูมินะคะอยู่ที่บ้านพ่อบ้านแม่แล้วก็สร้างบ้านของตนเอง ไว้ที่จังหวัดชัยภูมิก็กลับมาอยู่บ้านตนเองนะคะ ก็มาดูแลคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ทำคลิปช่อง YouTube อย่างต่อเนื่อง แล้วก็หลังเกษียณนะคะครูคำพันธ์ก็ได้รับเกียรติจากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภานะคะให้เป็นผู้ทรงคุณวุฒินะคะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการคุรุพัฒนาค่ะโมดูลที่5ค่ะการใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษ และ เพื่อการสื่อสารนะคะและเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาค่ะครูพันธ์ก็ เป็นอาจารย์ที่ปรึกษานะคะแล้วก็ดูแลลูกศิษย์ ส่งเสริมให้ความรู้กับลูกศิษย์ ที่เข้ามาอบรมในระบบออนไลน์โครงการคุรุพัฒนาค่ะ สำเร็จไป2รุ่นแล้วค่ะรุ่นแรกก็เข้าสัมมนาเมื่อวันที่ 26-27 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นะคะรุ่นที่2ก็สัมมนาเมื่อวันที่ 2 ถึง 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ค่ะครูพันธ์ซาบซึ้งในพระคุณนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณ ท่านเลขาธิการคุรุสภานะคะที่ปรึกษาสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาด้วยนะคะแล้วก็สำนักงานเลขาธิการคุรุสภาที่ให้เกียรติครูพันธ์แล้วก็ให้โอกาสครูพันธ์นะคะถือว่าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะให้ครูพันธ์ได้ หลังเกษียณแล้วก็ยังได้ทำงาน ในเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุน ถ่ายทอดความรู้ให้กับ บุคลากรทางการศึกษานะคะ จะได้นำไปปรับประยุกต์ใช้ในการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ให้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของภาษาไทยนะคะครูพันธ์ก็ต้องขอบคุณสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาเป็นอย่างสูงเลยค่ะครูพันธ์ก็จะปฏิบัติหน้าที่นะคะให้ดีที่สุดด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครูมุ่งมั่น ทุ่มเทอุทิศทุ่มเทเสียสละมีจรรยาบรรณวิชาชีพครูนะสอนนักเรียน สอนลูกศิษย์นะให้เต็มความสามารถเลยนะคะเต็มเวลาเต็มความสามารถ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพนะให้ครูผู้สอนมีความรู้ความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนการออกแบบการจัดการการเรียนรู้การสร้างเครื่องมือวัดและประเมินผลต่างๆนะคะการใช้ภาษาไทยเพื่อการสื่อสารภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร จะได้ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูก็คำพันธ์นำเพลงมาฝากนะคะเพลงอักษรนำนะคะซึ่งเป็นเพลงที่คุณครูคำพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาเองนะคะประพันธ์ขึ้นมาเพื่อนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะ ในเรื่องของ อักษรนำนะคะอักษรนำ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ มาเรียนคำอักษรนำมอกนานุนนำจดจำเอาไว้ เรียนรู้หลักภาษาไทยสนุกสดใสชื่นในชีวันสนุกสดใสชื่นในชีวัน หมู่หมู่เลิศรู้หนักหนา หวือหวาสนุกสุขครัน ครื้นเครงใครเหงาสุขสันหอนำนั้นสำคัญมากมายหอนำนั้นสำคัญมากมายอย่าอยู่ยังไรวิญญาณอยากอ่านให้รีบค้นคว้ายเรียนรู้หอนำหลากหลายสุขใจกายชื่นในชีวีสุขใจกายชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดี มาเรียนคำอักษรนำมอกนานุนนำจดจำเอาไว้ เรียนรู้หลักภาษาไทยสนุกสดใสชื่นในชีวันสนุกสดใสชื่นในชีวัน หมู่หมู่เลิศรู้หนักหนา หวือหวาสนุกสุขครันครื้นเครงใครเหงาสุขสันหอนำนั้นสำคัญมากมายหอนำนั้นสำคัญมากมายอย่าอยู่ยังไรวิญญาณอยากอ่านให้รีบค้นคว้ายเรียนรู้หอนำหลากหลายสุขใจกายชื่นในชีวีสุขใจกายชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี มาเรียนคำอักษรนำมอกนานุนนำจดจำเอาไว้ เรียนรู้หลักภาษาไทยสนุกสดใสชื่นในชีวันสนุกสดใสชื่นในชีวัน หมู่หมู่เลิศรู้หนักหนา หวือหวาสนุกสุขครันครื้นเครงใครเหงาสุขสัน หอนำนั้นสำคัญมากมายหอนำนั้นสำคัญมากมายอย่าอยู่ยังไรวิญญาณอยากอ่านให้รีบค้นคว้ายเรียนรู้หอนำหลากหลายสุขใจกายชื่นในชีวีสุขใจกายชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี ก็เป็นเพลงอักษรนำนะคะก็นำมาฝากกับ FC ทุกท่านนะคะสำหรับ นำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสำหรับ FC ที่ไม่ได้เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะก็ฟังเพื่อความเพลิดเพลินนะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะนำมาฝาก FC ค่ะคำที่มีอักษรนำนะคะอักษรอนำยอจะมี4คำนะคะ อักษรอนำยอจำได้หนอมี4คำ อย่าอยู่อย่างอยากนำเร่งจดจำให้ขึ้นใจ นี่ค่ะก็คืออักษรอนำยอจะมีอยู่4ตัวนะคะอย่าอยู่อย่างไรวิญญาณอยากอ่านให้รีบค้นคว้า เรียนรู้หอนำหลากหลายสุขใจกายชื่นในชีวีสุขใจกายชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดี ก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องโคมพันตุลากันนะคะ สำหรับนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะไปปรับประยุกต์ใช้นักเรียนก็จะมีความสุขด้วยนะคะแล้วนักเรียนก็จะเรียนรู้ในเรื่องของความคิดรวบยอดของคำที่มีอักษรนำนะคะ คำการอ่าน การเขียนคำอ่านอักษรนำนะคะก็จะเหมือนเขียนเหมือนคำเขียนเลยนะคะคำว่าหวีนะคะ หอวออีหวีเวลาเขียนคำอ่านก็จะเขียนหวีเลยนะคะเหมือนกับอักษรควบกล้ำ อักษรควบกล้ำแท้อะค่ะ เวลาเขียนคำอ่านเราก็จะเขียนอักษรควบด้วยเพราะว่าเราอ่านออกเสียงอักษรควบนะคะ นี่ค่ะ หมูแดดเดียวก็สวยงามเลยค่ะ EP ที่107ค่ะ สำหรับ EP ที่107นะคะคมพันธ์ก็ นำเพลงอักษรนำมาฝากนะคะซึ่งเป็นเพลงที่คมพันธ์ประพันธ์ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสำหรับ FC ที่อยากจะดูในเรื่องของเทคนิคการสอนต่างๆนะคะก็สามารถที่จะไปดูคลิปย้อนหลังของครูพันธ์ได้นะคะครูพันธ์นำเสนอไว้เยอะมากเลยค่ะ200กว่าคลิปนะคะ ในเรื่องของคลิปการสอนไม่ว่าจะเป็นการสอน10 นาที20 นาทีครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมงมีหมดทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งสอนสระครูพันธ์ก็จะนำความรู้ในเรื่องของเพลงสระแล้วก็เพลงที่นำไปจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เนื้อหาสาระเกี่ยวกับหลักภาษาด้วยนะคะนำมาฝาก FC นะขอบคุณ FC ทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะดูค่ะสีแดงเลยค่ะนี่ค่ะสวยงามเลยค่ะออกสีแดงๆชมพูค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคมพันตุลากันค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะนี่ค่ะ คุณฤทธิ์ขาเหนื่อยไหมคะ
ไหนครับ
เหนื่อยแล้วต้องทำไงคะ
อดทนครับ
โอเคค่ะ เป็นสามีสุดที่รักของครูพันธ์นะคะ คุณสำริดตุลากัน นะร่วมด้วยช่วยกัน เป็นผู้ที่สนับสนุนส่งเสริมครูพันธ์ทุกอย่าง จนครูกำพันธ์ประสบความสำเร็จในหน้าที่ราชการ นะคะ ก็คุณครูสำริดตุลากันก็เปรียบเสมือนคุณพ่อคุณครูอีกคนหนึ่งนะคะ เพราะว่าดูแลทุกอย่างนะคะ ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ คุณพันธ์ก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น FC ที่อยู่ในประเทศต่างประเทศนะคะ แล้วก็เดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ ขอบคุณ FC เป็นอย่างสูงเลยนะคะ นี่ค่ะ เลิศเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ครบเวลาแล้วค่ะ นวด 15 นาทีแล้วค่ะ เอาคุณฤทธิ์ขาวางให้ FC ดูเต็มถาดค่ะ เต็มถาด เต็มถาด นี่ค่ะ FC ดูความมัน ดูความเป็นเงางามของเขาค่ะ นุ่มนุ่มด้วยค่ะเนี่ย EP ที่ 107 ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่ท่านได้มาดูในเรื่องของการทำหมูแดดเดียวนะคะ คลิป EP ที่ 107 ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ คุณฤทธิ์ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ